สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตงตง ออนทัวร์ครับวันนี้ตงตง ออนทัวร์จะพาทุกคนมาดอยหัวสิง อ่าตำบลแม่เหาะอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับตอนนี้ถึงปากทางครับ สังเกตอ่าทางขึ้นมาก็จะ เป็นโซนๆนะครับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับจะอยู่ขวามือนะครับเป็นทาง อ่าทางเข้าไปนะครับเอารถไปจอดข้างในได้นะครับอ่าเส้นทางจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าไปชมกันเลยครับ ลักษณะเส้นทางก็จะเป็น ทางที่ชาวบ้านเพื่อนมาทำกันนะครับเป็นทางเล็กๆน้อยๆนะครับ จะเป็นสายป่าครับนี่ ค่อยๆขับเข้ามาครับ ไปจอดด้านในเลยครับจ่วย เส้นทางจะลื่นนะครับเพราะว่าเป็นใบ ของต้นสนนะครับจะเยอะ แล้วก็อากาศช่วงนี้เย็นครับตอนนี้เวลา ห้าโมงครับ นี่เส้นทางมันจะตึกนี่ แต่เราจะ อ้อมเข้าไปนิดหน่อยครับ โชว์โชว์โชว์ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดทางขึ้นครับ เอาละครับตอนนี้เรามาถึง ทางขึ้นดอยหัวสิงห์เราก็จะเดินขึ้นไป ตอนนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีอ่ะเราจะขึ้นไปถึงปุ้น กี่โมงครับ ไปติดตามกันเลยครับไป จุดที่หนึ่งครับ ติด แต่วิวสวยครับตรงนี้เป็นปล่องลมครับ วิวข้างหลังเป็นดอยครับ นี่คาดว่าจะเป็นพื้นที่ของ อ่าตำบลป่าแปะ อีกนิดครับไปกันต่อครับข้ามดอยนี่เราก็จะเห็น อ่าตำอ่าบ้านแม่เหาะหมู่สี่เฮาครับไปครับ ดอยหัวสิงห์นะครับ จะเป็นดอยที่ อ่าชุ่มชื้นเนาะตลอดทั้งปีเย็นตลอดทั้งปีครับ ช่วง หน้าฝนนะครับ บริเวณนี้จะเต็มไปด้วยพวกไลเคนนะครับ พวกเฟิร์นเนาะ แล้วก็เป็นพวกเห็ดเนาะสำหรับนักเดินป่านะครับ มันอาจจะเป็นตรงนี้จะเป็นป่าเต็งรังเนาะป่าโสน อ่าอีกป่าหนึ่งก็คือป่าดิบเขาเนาะ เต็มไปด้วยสีเขียวหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น พวก เฟิร์นพวกไลเคนนะครับจะเยอะมากเลย จาก ทางเดินไปถึงดอยหัวสิงห์นะครับ เส้นทางประมาณ สามจุดห้า กิโล เส้นทางอาจจะทรหดแต่ ทุกการเดินทาง อาจจะแลกความสวยงาม มันไม่ได้มาง่ายๆ เพราะว่า เส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ ไปดูกันครับ ทุกคนครับ ขึ้นมาถึงแล้ว อันนี้ ตรงนี้จะเป็น จุดมุมหัวสิงครับ ยังมาถึงเถอะครับ ปุ้นอยู่ <laughs> ต่อครับ ตอนนี้ อีกนิดเดียวก็จะถึง หัวสิงครับ ตอนนี้หัวสิงนะครับมีเส้นทางสองเส้นทางซึ่ง เหมือนทางอบตนะครับเพื่อจะมาทำทางขึ้นอีกทางหนึ่งก็คือทางนี้จะขึ้นทางที่ วัด สำนักสงฆ์บ้านแม่เหาะนะครับจะขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะส่วนผมมาตะกี้ก็จะมาทาง เส้นแม่สวัสดิ์หลวงนะครับ แม่สวัสดิ์หลวงจะเดินมาตรงนี้เลยได้วิวสวยๆอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่ง ถ้าใครชอบออกกำลังกายหรือเพื่อนพ้องว่าวิ่งเทรลเนาะก็สามารถมาวิ่งตรงนี้ได้นะครับ เส้นทางอาจจะโหด เนาะเพราะว่าเป็นทางชันขึ้นครับ อีกนิดเดียวครับเอ้ย เราจะทำเวลาครับเพราะว่าหน้าหนาวช่วงนี้ อาทิตย์ตกไวครับ ดึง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  ถึงแล้วครับทุกคนครับ นี่ จุดหัวสิงนี่สามารถมาตั้งแคมป์กันได้นะครับ โอ้ นี่ ฝั่งนู้นนะครับจะเป็น พื้นที่ของ จังหวัดเชียงใหม่อ่า อันนี้ก็จะเป็นของแม่เหาะ ตรงนู้นจะเป็นของอำเภอสบเมย นี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ หัวสิงครับ บรรยากาศสวยมาก วู้ ตรงนู้นนะครับ คาดว่าอาจจะเป็นดอยปุ้ยโคเนาะของอำเภอสบเมย ตำบลแม่ขะตวนนะครับ อยู่ที่บ้านอุมดาเหนือนะครับ บรรยากาศข้างบน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตก พอสมควรละเนาะ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะลงไปละ เดี๋ยวเราถ้ากลัวมันจะมืดนะครับเนาะ ไปครับ นะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับขึ้นดอยหัวสิงห์ก็ขอจบการนำเสนอบรรยากาศหรือภาพบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่วงนี้นะครับหมอก พี เอ็ม กำลังมานะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ สวัสดีครับ จบแล้วครับ หกโมงแล้ว ไปครับ เที่ยวกันครับ